สวัสดีจ้าผัดดอกกระหล่ำใส่ เบคอนเนาะค่ะ ก็มีกระเทียม น้ำมันกระเทียม น้ำมันนิดนึงจ้ะใส่น้ำมันน้อยเดียวแล้วก็เอาเบคอนไปผัดน้ำมันออก จากเบคอนแล้วก็กระเทียมลงไปผัดแล้วก็ใส่พริกผงแดงพาปริก้าเนาะค่ะ พาปริก้าต้นหอม ใส่ลงไปแล้วก็ใส่บรอกโคลี ใส่ซีอิ๊วขาว ผงนัวผงปาปริก้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดดอกกระหล่ำใส่เบคอนนะคะแซ่บๆ <coughs> ควันขึ้นระหึดเลย ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกก็ซื้อมาถ่ายคลิปนะคะ แต่ก็จะบอกวิธีทำ ก็เอาเบคอนใส่กระเทียมทุบใส่ใส่น้ำมันหน่อยนึง <coughs> ใครไม่ชอบน้ำมันก็ไม่ต้องใส่ น้ำมันออกจากเบคอนนะคะแล้วก็ผัด <coughs> ใส่น้ำลงไป คนจุๆแล้วก็เอาอัน ดอกกระหล่ำลงผัด แล้วก็ปรุงซีอิ๊วขาวผงนัวพริกไทยแล้วก็ผงพาปริก้านะคะ รู้แล้วนะคนอยู่เมืองไทยก็อาจจะมีจ้ะมีอยู่ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะใส่น้ำลงไปก็สุกแล้วก็กินได้จ้า พร้อมเสิร์ฟ กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ เมนูง่ายๆ เรียบร้อย สุกแล้วจ้า ตักเสิร์ฟได้เลยแต่ว่าไม่ได้ตักใส่ถ้วยนะคะเพื่อนๆ โอเค <coughs> ไม่ต้องใส่เกลือใส่อะไรเพราะว่าเบคอนก็เค็มอยู่แล้วนะคะ <coughs> ก็ลองไปทำกินดูจ้านี่ก็เสร็จแล้วจ้า ปิดไฟได้เลย <coughs> เสียงรถดังไปหน่อยนะคะ เพราะว่า เปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทนะคะ วันนี้ก็มาผัดดอกกระหล่ำใส่เบคอนแซ่บๆเนาะค่ะ เมนูง่ายๆ กินกับข้าวสวยข้าวเหนียว กินกับแจ่วก็แซ่บคือกันเนาะค่ะ อันนี้ไม่เผ็ดเนาะค่ะ ไม่ใส่เผ็ดมากมาย โอเคจ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดก็ใส่ต่างหากเนาะ ก็ลองไปทำกินดูจ้าวันนี้ก็มาทักทายแค่คลิปสั้นๆเองนะคะเพื่อนๆก็ไม่รู้จะกินอะไรไม่รู้จะทำ ปกติก็กินธรรมดาแต่ก็ไม่ได้ถ่ายเนาะค่ะ เพราะว่า ทำทักทายเพื่อนๆ โอเค ขอตัวจบคลิปไปทีนี้นะคะ ผัดดอกกระหล่ำเบคอนแซ่บๆด้วยกันก็ มีเท่านี้นะคะ ขอเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปละ นอนหลับฝันดีกินแซ่บๆ ใครมีอะไรก็มาทำมานั่งกินด้วยกันนะคะ แต่เราไม่ได้ ทำนั่งกินนะคะเพื่อนๆมานั่งกินไปคลิปตัวเองทำคลิปไปก็นั่งกินไปดูไปหรือว่ามานั่งดู มาให้กำลังใจสาวไทยก็ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะเด้อก็ลองไปทำกินดูผัดดอกกระหล่ำเบคอน แซ่บหอมอร่อยจ้ะกรุบกรุบ บ๊ายบาย